วัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
สวัสดีครับผมออฟโรดนะครับสวัสดีครับ
วันนี้ร่วมงานมีเขาดาวของสยามพารากอน
ครับ
เตรียมความพิเศษยังไงมาบ้าง
ก็ได้มีโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนนะครับผมแล้วก็มาผสมมอบความสุขก็เต็มที่กับทุกๆโชว์แน่นอน entertain ทุกคนเต็มที่แน่นอนครับวันนี้
ครับก็เป็นโชว์ดนตรีสดๆร้องสดๆเต้นสดๆสนุกกันสดๆบนเวทีเลยที่นี่สยามพารากอนครับจัดเต็มความสนุกสำหรับพวกเราต้าห์อู๋-ออฟโรดมาอย่าง
ใช่
พูดเหมือนเป็น PR เลยเนาะพูดแบบเหมือนกำลังแบบเข้า
เต็มที่
tagline อ่ะ
คือเอาง่ายๆใส่เต็ม
ใช่ใส่เต็ม
คือไม่เห็นเหงื่อหรือว่าเหมือนอาบน้ำวันนี้คือแบบไม่ใช่พวกเราไม่ได้มาถึง
ผมยังคิดอยู่เลยว่ามาชุดสีขาวแบบนี้กลับน่าจะเป็นชุดสีเหลืองครับเพื่อรองพื้น
อ๋อ เออ
วันตอนนี้ใส่แขนยาวอยู่แต่เดี๋ยวปึ๊บแขนไหม
อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจขึ้นอยู่กับสถานการณ์เอาเป็นว่าเดี๋ยวปล่อยให้ feeling มันพาไป
แต่ว่าชุดวันนี้มันจะสามารถสะบัดได้ไหมคะสะดวกไหมคะ
โอ้โห
ได้อยู่แล้วนี่ไง
สบายอยู่แล้วนี่ของผมก็สะบัดได้เห็นปะ
เขามีปีกเป็นนางฟ้า
ผ้ามันบางๆนะ
เออ อะไรนะครับ
ผ้ามันบางๆ
มันบางข้างนอกฮะ
บางข้างนอกแต่เอาเห็นไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหมครับ
บางนอกหนาใน
เออโอ้โหหนาจริงเพราะว่านี่มีอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างใน
สองชั้น
ครับ
เขาเรียกได้ว่าแฟนๆวันนี้ ไม่ได้นั่งแหละ
ไม่มีที่ให้นั่งหรอกครับ
ใช่ นี่ยืน
ดูเขายืนกันมาตั้งแต่เที่ยงเลยผมแบบยัง
ใช่
บอกเลยว่าไม่ร้อนเหรอทำไมเราไม่มากันสักเย็น
อืมใช่ผมเห็นเขามากันตั้งแต่แบบโหร้อนมากแล้วก็เราสองคนก็จัดหนักจัดเต็มกันตั้งแต่ตอน sound check เลยเขาบอกว่าเอ้ยนี่คือ sound check หรือว่าโชว์จริงเหมือนแบบโชว์สองรอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้แฟนๆได้แบบมาให้คุ้มค่าที่สุดเลย
แฟนๆก็อยากมาดูเราใกล้ๆแหละเลยรีบมาจับจองพื้นที่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเราฝากงานเนาะมีโชว์
ครับผมยังไงก็ฝากงานนะผม Celebrate ของพารากอนนะครับผมยังไงก็มีงานจนถึงวันที่31นะครับผมตรงนี้เขาเรียกว่าลานน้ำพุใช่ไหมครับ ลานน้ำพุของสยามพารากอนนะครับ
ครับก็มากันได้นะครับ The Magical Countdown Celebration นะครับที่ลานพาร์คสยามพารากอนนะครับก็จะมีศิลปินหมุนเวียนกันไปจนถึงวันที่31เลยนะครับไม่รู้ว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนก็มาเขาน์ดาวน์ที่นี่ได้ที่สยามพารากอนครับ
ครับผม
เราสองคนล่าสุดเพิ่งฉลองคริสต์มาสกันไป
ใช
ครับ
่
กับเพื่อนๆ last one reunion ใช่ไหม
ครับ
เป็นไงคะ
ก็มีความสุขดีครับมีความสุขดีตรงที่ว่าเออเราสองคนเราก็ยังพูดถึงเพื่อนๆใน last one ครับจริงๆก็บอกว่าเออยังคิดถึงเป็นต่อก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้เป็นต่อไปด้วยซึ่งเราก็คิดอยู่แล้วว่าแบบเป็นต่อตอนนี้เขาก็ได้เดบิวต์แล้วก็ congratulation กับเพื่อนด้วยแล้วมันก็รู้สึกเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ทำให้เพื่อนได้มารวมตัวกันอะไรเงี้ยมันก็เป็น moment ที่ดี
คือในวันคริสต์มาสนะครับผมมีความใฝ่ฝันมานานแล้วว่าผมชอบเทศกาลนี้มากนะเพราะว่าเรา มันไม่ใช่แค่ว่ามันสีสันมันสวยงามแต่ว่ามันคืออีกหนึ่งพอร์ตอะที่จะทำให้คนที่เรารักได้มารวมกันมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากอยู่กับคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นแบบว่าสมาชิกวงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขไปกินข้าวกันจัดสถานที่กันแลกของขวัญกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากเติมพลังให้กันในการก้าว energy บวกๆเพิ่มพลังบวกให้กันก่อนที่จะก้าวข้ามปีต่อไป
แล้วล่าสุดเป็นต่อก็ เดบิวต์เราได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนยัง
ใช่
เป็นต่อได้เดบิวต์ถ้าถามว่าโอกาสได้คุยกับเพื่อนมันตอนนี้เป็นต่อน่าจะยังไม่รู้ได้โทรศัพท์คืนแล้วหรือยัง
ใช่ฉันโทรไปอ่ะเธอรับไม่ได้เขาบอกว่าฉันขอโทษนะคือโทรศัพท์โดนยึด
เออ
อ่ะไม่เป็นไรวนกลับมาที่เทศกาลคริสต์มาสเป็นเทศกาลให้ของขวัญเราก็เลยจัด ของพิเศษว่าทำงานให้น้องเลยเนาะ
ใช่ก็ซื้อเป็นแพนโดล่าน่ารักน่ารักครับผมแบบเป็นรูปรถออฟโรดแล้วก็เป็นแบบคริสต์มาสครับให้เป็นแบบว่าโอกาสพิเศษให้กับออฟโรดครับ
น้องพี่เองล่ะ
ครับเพราะผมรอส่งมาอยู่ครับ
มีอะไร อ๋อ
ส่งมาอยู่ยังไม่มายังมาไม่ถึงครับ
อ่าของขวัญให้น้องจัดเต็มแต่ของขวัญจับฉลากนี่
<laughs>
ใช้ได้ทั้งปีเลยนะ
คือผมมารู้สึกว่า คือเราก็อยากซื้ออะไรจริงๆจังๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้คือของที่ผมมันใช้ได้นะแต่ว่าเปิดมามันดูเป็นของที่เซอร์ไพรส์มากกว่าเอ้ยอย่างนี้เหรอ ก็เป็นซื้อ cotton bud สำหรับการใช้งานได้1ปีไปนะคะเพราะว่าเราตั้งงบไว้ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท คนที่เปิดได้คือไดมอนด์ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยของขวัญที่ผมได้ก็คือชุดต้นไม้ งงเหมือนกันฮะ
เออจับได้ของใครคะจับได้ของใคร
ครับ
เอสครับ
แล้วของเราล่ะ
ครับ
เอาอะไรมาจับแล้วใครจับได้
ของผมเป็นครีมครับเป็นครีมแล้วผมว่าจับได้ของพี่ตั้มแล้วก็คนที่จับของผมได้คือ น้องตุ้ยครับใช่
เขาได้ของดีมากเขาได้เป็นกล้อง
ใช่ผมมาได้กล้อง
โพลารอยด์ ในขณะที่เราเอา cotton bud มาจับแต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้นะ
แล้วเรารู้สึกยังไงไหมพอเราเห็นของขวัญเพื่อน
เออ
<laughs> ผมเป็น host
เออ
<laughs> ผมเป็นเจ้าบ้านถือว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาทุ่มเทอยู่แล้วมาจัดของให้แบบ
ใช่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 
จองทุกอย่างทำทุกอย่างก็ถือว่าเต็มที่แล้วครับ
ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานกันไปเนาะเอออ่ะ พูดถึง เราสองคนหน่อยล่าสุดอัปเดต
ครับ
ซีรีส์เราตอนนี้
ซีรีส์ปีหน้า
ซีรีส์ปีหน้า
มีความคืบหน้าแล้วใช่ไหมคะ
ครับจริงๆก็มาสักพักแล้วครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ถ่ายรูปหรือว่าปล่อยออกไปแต่ว่าสิ่งที่ได้เห็นก็คืออันนี้อาจจะเป็น process ที่ผ่านไปสักประมาณหนึ่งแล้วก็อยู่ช่วงนี้เป็นช่วงของการแบบว่าค่อยๆ unlock ค่อยๆแบบไปเป็นตัวละครทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะว่าผู้กำกับสองคนได้ทั้งพี่มี่และพี่อ้ามานะครับผมก็เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากอันนี้ก็จะเป็นใน part ของตัวละครของทีมส่วนของทันเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆจะ
คือของออฟโรด process จะเริ่มไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เพราะว่ามันก็จะมีแบบว่าวิธีการเรียนรู้ไปของผมอาจจะต้องแบบอาจจะไปเป็นตำรวจหมายถึงว่ามันจะต้องไป
ค่อยๆเข้ามา ใช่
on ground บ้างหรือว่าทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันตอนนี้มันอยู่ใน process อยู่ในแผนผมก็เลยเตรียมร่างกายรอไปก่อนไปเรียนบู๊กับพันนาอะไรไม่รู้ว่าอาจจะได้เห็นคิวบู๊เด็ดๆหรือเปล่าต้องรอดูเพราะเขาก็เรียนเหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับผมกับพี่อู๋เรียนคิวบูทั้งคู่เลยครับ ในเรื่องนี้ก็รอดูว่าจะขนาดไหน
ใช่เพราะว่าเผื่อใครอยากทำหนังบู๊
เออ
แล้วยังไม่มีพระเอกบู๊
เออ
ต้าอู่เนี่ย
นี่
บู๊ได้นะครับ
นี่ดูเขาก่อน
ไม่ต้องใช้สตันเลย
ดูเรื่องที่แล้ว Century of Love และขนาดยังไม่ได้เรียนนะอันนี้เขาเรียนเข้าไปอีกจะขนาด่ไหนเดี๋ยวต้องรอดูใน
ใช่ ใช
The Wicked Game
ครับขายไปเรื่อยๆพร้อมสุดๆฮะพร้อมเข้าโรงพยาบาลตลอด
ใช่ เฮ้ยเกินไป
วันนั้นที่ไปเรียนมาผมไม่น่าเชื่อผมอีกวันหนึ่งเข้ากายภาพเลยฮะ มันเหมือนกับเรา ใจเรามันสู้แต่ร่างกายเรามันลดน้ำหนักมาไงครับมันก็แบบไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอนเนี้ยถ้าทุกคนเห็นผมจะเริ่มกลับมาแบบตัวเริ่มอันนี้แล้ว เริ่มแน่นแล้วผมเริ่มกลับมาออกกำลังกายแล้ว
อืม
ก็จะเป็น process ต่อไปแล้วที่ผมจะเริ่มสร้างกล้ามเนื้อแล้ว
เอ้ย
จะได้เห็นร่างทองใช่ไหม
มันก็จะทองเรื่อยๆแหละฮะแล้วแต่คนจะชอบ
มันทองแท้หรือทองคำเปลว
ทองแท้แน่นอนครับทองแท้แพ้ไฟ
เออ
ละลายเลยเหรอ
ละลาย
ละลาย
นั่นแหละ วนกลับมาแล้วตอนนี้แบบโปรเจกต์ collab 5 คนออกมาแบบดีมากทุกคนรอ collab 2 คนอยู่
ถามเขาเลยเขาพร้อมเต้นเมื่อไหร่
พร้อมยังคะ
เออยังไงครับก็ผมได้หมดครับถ้ามีเวลา
รอทางช่องวันอนุเคราะห์อยู่ฮะว่าจะแบบให้พวกเราได้ร่วม stage กันเมื่อไหร่
เขาบอกเขารออยู่นะ
ผมก็รอเหมือนกันฮะ
ใช่จริงๆจริงๆมันอยู่ผมว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเวลาหลายๆอย่างด้วยครับจริงๆก็ถ้ามีโอกาสผมก็ทำเต็มที่ทุกโอกาส
ใช่ ผมเสนอตลอดฮะ
งั้นพูดถึงตอนทำกับทั้ง5 คนหน่อยได้ไหมคะ
โอ้สนุกมากคือก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับผม คุณจังนะฮะพี่จังนะครับคุณเช่นะครับผมคุณไนท์แล้วก็พี่กันที่แบบว่าตอบรับคำเชิญของผมอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกเราก็กังวลอยู่แบบว่าเฮ้ย เขาจะว่างมากันไหมเพราะคิวแต่ละคนคือแน่นมากเท่ากับคิวซ้อมมันมีหนึ่งครั้งถ้วน ก็คือหนึ่งครั้งจริงๆแล้วผมไม่อยู่ด้วยวันนั้นน่ะใช่ผมก็แบบติดคิวโปรโมทเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เราแบบสนุกมากคือทุกคน professional มากคือผมรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ถ้าขาดใครไปสักคนหนึ่งอ่ะ มันก็จะไม่สมบูรณ์ในรูปแบบของ5คนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย โอเคปะ
อ๋อขอทิชชู่หน่อยนะครับโทษทีครับ
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมครับ แป๊บนึงนะทุกคน
ได้เลยครับ พูดได้เลย
เอารถ ไม่เป็นไรเอารถเช็ดอันนี้ก่อน
ได้เลยได้เลย
ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรพูดต่อได้เลยครับมันแค่เฮ้ยไม่เป็นไรพี่มัน
ไม่เป็นไรพี่ก็เช็ดเสื้อรถอีกทีเลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ
ครับก็พอมันเป็น5คนเนี้ยครับมัน ผมมาคิดมาแล้วว่ามันจะต้องเป็นประมาณไหนแล้วก็เราก็เกลี่ยซีนให้ทุกคนแบบว่าอ่ะเราเช็ดทิชชู่ก่อนกันได้
ครับได้เลยครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ประมาณนี้ฮะ
งั้นเท่ากับว่าเดี๋ยวรอลุ้นโปรเจกต์2 คนคู่เนาะ แฟนมีตของเราล่ะคะยาวไปถึงปีหน้าเลยใช่ไหม
น่าจะไปสิ้นสุดที่มีนาครับ เพราะว่าก็รอบนี้มีไปฝั่งยุโรปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งอเมริกา
อ่าใช่ครับฝั่งอเมริกา
พร้อมยัง
พร้อมมาก Ti amo
เอ อ
I love you
จริงๆจริงๆเราก็ไปทีละ step ครับค่อยๆเตรียมตัวไปเพราะว่าเราก็รู้ล่วงหน้ามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับในเราในการที่จะเตรียมความพร้อมในการเตรียมตัวพวกนี้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอใกล้ๆเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกันแบบเข้มข้นแน่นอน
อ่ะถ้างั้นใกล้ๆนี้เดี๋ยวเตรียมตัวละลายสองคนเลยไหม
โอ้ย
สองคนละลายพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดู โชว์เลยครับ
ถ้างั้นอวยพรปีใหม่แฟนๆนิดนึงนะคะล่วงหน้าอวยพรปีใหม่ล่วงหน้า
ได้ครับ
ครับ ก็อวยพรปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับผมHappy New Year นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ไปหาคนที่คุณรักแบบปลอดภัยปลอดภัยแล้วก็ขอให้แบบว่าเราคิดเริ่มต้นอะไรในปีใหม่ขอให้แบบมันปังๆไปเรื่อยๆเลยครับผม
ครับก็ผมอวยพรแฟนคลับอวยพรอะไรเยอะแล้วอวยพรพี่ๆทุกคนที่สื่อที่ยังทำงานอยู่ในวันเทศกาลแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เป็นอีกหนึ่งสื่อเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าเป็นตัวกลางระหว่างเรากับแฟนคลับแล้วเรากับผู้ชมนะถ้าไม่มีพี่ๆทุกคนในวันพิเศษแบบนี้ คนดูหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นพวกเราด้วย ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะปกป้องพวกพี่นะครับ ให้อายุยืนนานนะครับ ผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เงินเดือนขึ้นทุกปีทุกปีมีโรคภัย ขอให้อย่าป่วยเพราะว่าพี่ต้องมาเจอพวกผมตลอดนะแล้วก็ขอให้แบบว่าโบนัสน่าจะออกกันไปแล้วเนาะขอให้โบนัสปีหน้าเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วกันนะครับสาธุ
เออ ครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับพี่